เรามาต่อกันในข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เนี่ยน้องอ่านโจทย์เลย มันบอกว่าถ้าความสูงของนักเรียนห้องหนึ่งมีการแจกแจงปกติ น้องขีดเส้นใต้คำนี้ มีการแจกแจงปกติค่ะ การแจกแจงปกติเนี่ยแสดงว่าเป็นโค้งมาตรฐาน อ่านไหม keyword คือคำนี้นะ น้องมันให้มัธยฐานมา พี่บอกแล้วว่าถ้าในเรื่องโค้งมาตรฐานหรือโค้งข้อมูลเนี่ยสามค่ามันจะเท่ากันคือ x bar me mo แสดงว่า x bar ก็ต้องเท่ากับใครคะ x bar เนี่ยก็ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบนะ อ่ะ มาดูต่อและนักเรียนที่สูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซน อยู่ สามสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ จงหาสัมประสิทธิ์การแปรผันของความสูงของนักเรียนในห้องนี้เท่ากับข้อใด มาดูกันข้อนี้แล้วมันให้ตารางมาด้วยนะ ข้อนี้วาดโค้งข้อมูลหรือโค้งมาตรฐานรอเลย ดูตามพี่นะคะอ่า แบบนี้ค่ะโค้งข้อมูลหรือโค้งมาตรฐาน ตรงกลางเนี่ย x bar เป็นเท่าไหร่นะคะร้อยอะไรนะหนึ่งร้อยหกสิบนะโอเค หนึ่งร้อยหกสิบค่ะต่อนะ มันบอกว่านักเรียนที่สูงน้อยกว่าก็คือพูดง่ายๆนักเรียนนักเรียนที่เตี้ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งซ้ายนะเพราะตรงกลางคือหนึ่งร้อยหกสิบแสดงว่าตรงเนี้ยต้องเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วนักเรียนที่มันเตี้ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมีอยู่เท่าไหร่ สามสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ โซนเนี้ยโซนเนี้ย โซนเนี้ย เป็น สามสิบสี่ จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ แต่พี่บอกว่า พื้นที่มันต้องวัดจากกึ่งกลางเสมอ พื้นที่มันจะวัดจากกึ่งกลางเสมอ แสดงว่าให้น้องเนี่ยดูนะ ถ้าพี่อยากได้พื้นที่ตรงนี้ที่พี่ระบายเป็นสีส้มเนี่ย ถ้าพี่อยากได้พื้นที่ตรงนี้ต้องเอาใครไปลบต้องเอาครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพี่ต้องเอาห้าสิบตั้ง จุดศูนย์ศูนย์นะลบด้วยใคร สามสิบสี่จุดสี่หก สิบลบหกเนี่ยมันจะเหลือสี่ตรงนี้เป็นเก้าใช่ไหมเก้าลบสี่เหลือห้าตรงนี้ก็เป็นเก้า เก้าลบสี่ก็เหลือห้าอันนี้เหลือสี่มันจะเป็น สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลบเพราะว่าพื้นที่มันจะวัดจากกึ่งกลางเสมอ สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วน้องก็ไปดูในตาราง น้องไปดูว่าไอ้ สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคิดเป็นค่า z เท่าไหร่ทันพี่ใช่ไหมน้องไปดูเลย ในตารางเนี่ยมันจะอยู่ช่องที่สองมันจะเป็นตรง A นะตรงคำว่า A นะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าสี่ ก็คือ สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ Z เป็น ศูนย์จุดสี่ ถ้าพี่สรุปว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคะแนนเนี่ย มันจะมีค่า z เป็น ศูนย์จุดสี่ แบบนี้พี่พูดถูกหรือพูดผิด แบบนี้ถูกหรือผิด แบบนี้ผิดระวังนะ เพราะค่า z ที่อยู่ฝั่งซ้ายพี่สอนมาแล้วมันต้องติดอะไรมันต้องติดลบ มันต้องเป็นลบเท่าไหร่ต้องเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ ค่ะอ่าลบ ศูนย์จุดสี่ ตั้งสูตร z เลย z คือ x ลบ x bar ส่วน เอส ดี z เป็นลบ ศูนย์จุดสี่ x คือหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดค่ะ x bar คือหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ลบกับหนึ่งร้อยหกสิบส่วนด้วย เอส ดี อ่ะฟังทันนะ ลบนี้โอเคต่อมาดูพี่ ย้าย เอส ดี กับลบ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยสลับที่กันเพราะเราจะหา เอส ดี ใช่ไหมข้อนี้มันถามอ๋อมันถามสัมประสิทธิ์การแปรผันต้องหา เอส ดี มาก่อนอยู่แล้ว สลับที่กันเลยค่ะ เอา เอส ดี ไขว้มา หนึ่งร้อยห้าสิบแปดลบหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันจะเป็นลบสองส่วนด้วยลบ ศูนย์จุดสี่ ลบกับลบมันจะตัดกันมันจะเป็นสองส่วน ศูนย์จุดสี่ คูณสิบส่วนสิบเข้าไปเป็นยี่สิบส่วนสี่ เอส ดี เป็นห้าค่ะ แล้วข้อนี้มันหาสัมประสิทธิ์การแปรผัน เอส ดี ส่วน x bar แต่มันถามในรูปเปอร์เซ็นต์พอ choice มันเป็นเปอร์เซ็นต์ถามพี่ไหม เอส ดี คือเลขอะไรคือห้า x bar คือหนึ่งร้อยหกสิบ เอาห้าตัดได้ค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สามสิบห้า ห้า สอง สิบมันจะเป็นหนึ่งส่วนสามสองทีนี้ฟังพี่ดีนะ ถ้ามันเป็นหนึ่งส่วนสามสองเนี่ยแล้วโจทย์ถามอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คือน้องต้องคูณหนึ่งร้อยเข้าไป เพราะมันถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะ น้องจะได้หนึ่งร้อยส่วนสามสอง รู้ไหมพี่ไม่คิดเลขข้อเนี้ย น้องไปดู choice นะพี่ให้เทคนิคน้องไปดู choice ทุก choice เลยดูเลขข้างหน้าอย่างเดียว choice ที่หนึ่งเลขข้างหน้าเป็นหนึ่งและจุดกว่าๆอ่ะ choice ที่หนึ่งเป็นหนึ่งจุดกว่าๆ choice ที่สองเป็นสองจุดกว่าๆ choice ที่สามเป็นสามจุดกว่าๆ choice ที่สี่เป็นสี่จุดกว่าพี่เอาสามสองไปตัดหนึ่งร้อยขั้นต่ำได้กี่ที ได้สามทีเพราะสามสองคูณสามเนี่ยมันจะเป็นเก้าสิบหกแสดงว่าคำตอบที่ได้ต้องมีเลขอะไรนำหน้าต้องมีเลขสามนำหน้าซึ่งเลขสามนำหน้าเนี่ยมันมีอยู่ choice เดียวคือ choice ที่สามข้อนี้ตอบ choice สามครับ choice สาม ซึ่ง choice ที่สามเนี่ยเดี๋ยวพี่บอก choice มันเป็น สามจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ มี choice เดียวค่ะที่เป็นเลขสามนำหน้า ตอบ choice สามเคลียร์นะไปดูข้อสี่กัน อ่ะโทษทีดูข้อห้าอันนี้คือข้อสี่ สรุปข้อสี่ตอบ choice ไหน choice สามคือ สามจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูข้อที่ห้าข้อที่ห้าเนี่ยเราจะเข้าสู่โจทย์ PAT แล้ว มันบอกว่าข้อมูลความสูงของนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยน้องขีดคำว่ามีการแจกแจงปกติแสดงว่าเป็นโครงข้อมูลหรือไม่เราดู keyword ที่ตารางถ้ามันมีตารางมาให้เนี่ยแสดงว่าเป็นโครงข้อมูลแน่ๆถ้าจำนวนนักเรียนพี่วาดโครงข้อมูลรอนะทีนี้ น้องดูพี่ดีๆอ่ะพี่วาดโครงข้อมูลรอ ตรงกลางเนี่ยเป็น x bar มันบอกว่าถ้าจำนวนนักเรียนที่สูงน้อยกว่าก็คือที่เตี้ยกว่าเท่าไหร่ที่เตี้ยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาใหม่นะนักเรียนที่เตี้ยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก มีอยู่ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้น้องนึกภาพตามพี่นะ ไอคนที่มันสูง หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก เนี่ย มันชนะคนอื่นมากี่เปอร์เซ็นต์ มันชนะคนอื่นมาแค่ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตำแหน่งที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ด้านขวาได้ไหมไม่ได้เพราะถ้าน้องดูภาพตามพี่นะ ถ้าสมมติน้องไปไว้ด้านขวา อันนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก แบบนี้ไม่ไม่ต้องจดตามนะแบบนี้คือผิดน้องจะได้เห็นภาพสมมติว่าไอ้ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก เนี่ยมันอยู่ด้านขวา น้อง ไอ้ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก เนี่ยมันชนะคนอื่นมากี่เปอร์เซ็นต์โจทย์บอกมาแล้วเนี่ยสามจุดอะไร น้องพื้นที่เนี่ยน้องว่าทั้งหมดเนี้ย มันจะใช่ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอในเมื่อครึ่งหนึ่งมันกินไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก เนี่ยมันไม่ได้อยู่ฝั่งขวามันต้องอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้าย ไม่ใช่ที่ของมันค่ะตรงนี้อ่ามันต้องอยู่ฝั่งซ้าย ตรงนี้นะคะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก แล้วมันชนะคนมากี่เปอร์เซ็นต์นะ สามจุดศูนย์หนึ่ง ตรงเนี้ยที่พี่ระบายเนี่ย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วถ้ามันให้พื้นที่ที่วัดจากริมมานะพี่จะรีบหาพื้นที่ที่วัดจากตรงกลางเลย อ่ะขอเป็นสีฟ้าพื้นที่ที่วัดจากกึ่งกลางน้องดูตามพี่นะ พื้นที่ที่วัดจากกึ่งกลางเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลบกับใคร สามจุดศูนย์หนึ่ง มันจะได้ สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทันนะ มาดูต่อ ต่อมาโจทย์บอกว่าและจำนวนนักเรียนที่สูงมากกว่าค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานเนี่ยมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเพราะตรงกลางใน x bar m e m o เท่ากันหมดเลยนักเรียนที่สูงกว่ามัธยฐานแสดงว่ามันต้องอยู่ฝั่งขวาแหละเพราะมันต้องสูงกว่า x bar มันทำไมต่อนะ แต่อะไร นักเรียนที่สูงมากกว่าค่ามัธยฐานแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ อ่ะพี่ขีดตรงนี้นะตรงนี้ต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ มันให้เปอร์เซ็นต์มาแล้ว สี่สิบหกจุดเก้าเก้า น้องเห็นไหมว่า มันทำไมกัน มันให้มาเท่ากันเห็นไหม สองข้างเนี่ยเปอร์เซ็นต์หรือพื้นที่มันเท่ากันฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะที่พี่ระบายสีฟ้าน้องดูฝั่งซ้ายที่พี่ระบายสีฟ้าเนี่ยก็เป็น สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ้ฝั่งขวาที่พี่ระบายสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็น สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าพื้นที่สองข้างเนี่ยมันสมมาตรกัน x bar มันอยู่ตรงกลางระหว่างใครพอดี x bar มันเลยอยู่ตรงกลางระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ พอดีถูกไหมเพราะมันแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์ที่มันเท่ากันคือ สี่สิบหกจุดเก้าเก้า กับ สี่สิบหกจุดเก้าเก้า เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะหา x bar เนี่ย ถ้าน้องอยากได้ x bar เนี่ยก็จับ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ บวกกันและหารใครได้เลยหารสองได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ แล้วก็หารสองได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ อ่ะแบบนี้นะ น้องจะได้สามร้อยส่วนสองซึ่งสามร้อยส่วนสองมันคือร้อยอะไรพอดีคะ มันคือหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สามร้อยส่วนสองมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบพอดี แสดงว่า x bar เนี่ยเป็นร้อยเท่าไหร่ x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสรุปนะ x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วโจทย์บอกว่าอะไร จำนวนนักเรียนที่มีความสูงไม่น้อยกว่าเดี๋ยวพี่ไปทำหน้าหันไปนะ วาดใหม่ วาดใหม่เลย x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสรุป x bar หายังไงนะจับสองค่าบวกกันและหารสองแต่ต้องเป็นกรณีที่พื้นที่มันต้องแบ่งเท่ากันด้วยนะเมื่อกี้เราแบ่งเป็น สี่สิบหกจุดเก้าเก้า กับ สี่สิบหกจุดเก้าเก้า เราแบ่งเท่ากันก็จับบวกกันหารสองได้เลย ฟังฟังต่อนะ โอเคตรงกลางเนี่ยหามาแล้วเมื่อกี้ x bar ได้ร้อยเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้าสิบ x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบน้องดูต่อมาโจทย์บอกว่า จำนวนนักเรียนที่มีความสูงไม่น้อยกว่าร้อย ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบห้าต้องอยู่ฝั่งขวาเพราะหนึ่งร้อยห้าสิบคือตรงกลางตรงนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบห้า จำนวนนักเรียนที่มีความสูงไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่ไม่เกินเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบอยู่ตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบอยู่ตรงนี้โอเค มันถามว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่าไหร่ มันถามตรงนี้มันถามระหว่าง ข้อนี้มันถามระหว่างที่พี่ระบายสีส้มเนี่ยมันถามระหว่าง แสดงว่าน้องต้องหาแบบนี้นะแยกเป็นสองส่วน มาดูพี่ ส่วนแรกเนี่ยพี่ใช้ x เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอ่าใช้ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก่อน ส่วนสูงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะ ส่วนสูงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก่อน โอเค ต่อนะ ไปหาค่า z z หาจากอะไร z เท่ากับ x ค่ะลบ x bar ส่วน เอส ดี แล้ว x โจทย์ให้มาแล้วเป็นร้อยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะ x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ดี อะ เอส ดี รู้ยัง ยังไม่รู้งั้นพี่ต้องมาหา เอส ดี ข้างๆก่อนนะเพราะเรายังไม่รู้ เอส ดี พอเราได้ เอส ดี มาแล้วเนี่ยค่อยมาใส่ในค่า z มาดูต่อ เอส ดี หายังไงน้องจำโค้งเมื่อกี้ได้ไหมที่พี่อ่ะโค้งเมื่อกี้นะ หน้าเมื่อกี้ ตรงกลางเนี่ย x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วฝั่งเนี้ยมันให้ความสูงมาเป็นเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ แล้วเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่นะสี่สิบ สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือ สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พอมันให้พื้นที่มาที่เป็น สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องไปดูค่า z จากตารางได้เลย น้องดูค่า z จากตารางนะ ที่เป็น สี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย z จะเป็น หนึ่งจุดแปดแปด อันนี้ดูจากตารางนะแสดงว่าคนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ เนี่ย คนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ เนี่ย มันจะมีค่า z เท่าไหร่ คนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ คนที่สูงนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ เนี่ย คนเนี้ยมันจะมีค่า z เป็น หนึ่งจุดแปดแปด หา เอส ดี ได้เลย อ่ะ ดูตามพี่ z นะครับ เท่ากับ x ลบ x bar ส่วน เอส ดี z เนี่ยเป็น หนึ่งจุดแปดแปด z นะ พี่แทนเป็น z เนี่ยเป็น หนึ่งจุดแปดแปด ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ z เป็น หนึ่งจุดแปดแปด x เนี่ยคือเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ ลบกับ x bar x bar คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วยใคร ส่วนด้วย เอส ดี อ่ะ ดูต่อนะ ถ้าน้องอยากได้ เอส ดี เนี่ย น้องก็สลับ เอส ดี กับ หนึ่งจุดแปดแปด อ่ะ เราจะได้ เอส ดี ค่ะ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะได้ เก้าจุดสี่ ซึ่ง เก้าจุดสี่ เนี่ย มันจะส่วนด้วยใคร เก้าจุดสี่ มันจะส่วนด้วย หนึ่งจุดแปดแปด อ่า เก้าจุดสี่ ส่วนด้วย หนึ่งจุดแปดแปด ค่ะ ให้เราคูณร้อยส่วนร้อยเข้าไป มันจะเป็น เก้าร้อยสี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนี่ย มันจะไปตัดร้อยจะไปตัด เก้าร้อยสี่สิบ พอดี มันจะได้ห้า มันจะได้ห้าพอดีนะ อ่า มันจะลงตัวค่ะ สรุปว่า เอส ดี ได้ห้า เสร็จแล้วเนี่ย พอน้องได้ เอส ดี เป็นห้า น้องก็เอา เอส ดี มาแทน ตรงนี้นะ เป็นห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย มันจะได้ห้า ห้าส่วนห้าได้หนึ่ง แสดงว่าคนที่ได้ คนที่มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ย จะมี z เป็นหนึ่ง แล้วน้องก็ไปดูว่าคนที่มี z เป็นหนึ่งเนี่ย z เป็นหนึ่ง มันคิดพื้นที่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะน้องไปดูนะ มันมีพื้นที่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ดูในตารางที่โจทย์ให้ z เป็นหนึ่ง มันคิดเป็นพื้นที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตรงนี้พื้นที่ต้องวัดจากตรงไหน กึ่งกลางโซนเนี้ยคือ สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อนะ ต่อมาน้องไปหาคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ ตอนนี้นะที่เราได้ ตอนนี้นะ อ่ะ เอาใหม่ พี่ไล่ให้ใหม่ ตรงกลางเนี่ย x bar เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันต้องการเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ระหว่างใคร คนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับคนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ คนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วเมื่อกี้คนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เราหาเปอร์เซ็นต์ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาแล้ว มันเป็น สามสิบสี่ จุดเท่าไหร่นะ สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเนี่ยให้น้องไปเทียบกับใคร หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบ เราก็ตั้งเลยว่า x ร้อยเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ สูตรคือ z เท่ากับ x ลบ x bar ค่ะ ส่วนด้วย เอส ดี x ลบ x bar ส่วนด้วย เอส ดี ค่ะ x เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบกับ x bar x bar คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ส่วนด้วย เอส ดี เอส ดี ได้เท่าไหร่นะ หามาแล้วได้ห้าไง หามาแล้วค่ะได้ห้าแสดงว่า z เนี่ย เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบลบหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสิบส่วนห้าค่ะ สิบส่วนห้าได้ใครได้สอง สรุปนะ ไอคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันมีค่ามาตรฐานหรือค่า z เท่ากับสองพอน้องได้ค่า z น้องก็ไปดูว่า z เป็นสองเนี่ยมันคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่ น้องไปดูในตารางที่โจทย์ให้นะ z เท่ากับสองพื้นที่จะเป็น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพื้นที่มันต้องวัดจากตรงกลาง แสดงว่าพื้นที่โซนเนี้ยโซนเนี้ย เนี่ยตั้งถึงหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันคิดเป็นเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะมันคิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วโจทย์เนี่ยมันต้องการพื้นที่ระหว่างโซนเนี่ยที่พี่ระบายสีฟ้าเนี่ย พื้นที่ระหว่างคนที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบต้องการรู้ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมน้องก็เอา สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ตั้ง แล้วก็ลบกับใคร สามสิบสี่จุดหนึ่งสาม มันจะได้เก้าค่ะอันนี้เหลือหกลบหนึ่งเหลือห้าค่ะมันจะเป็น สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบ choice สี่ค่ะข้อนี้ ตอบ choice สี่นะเพราะ choice สี่เนี่ยเป็น สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอเค เราจะมาลุยกันต่อในข้อที่หกนะครับข้อที่หกเนี่ยโจทย์บอกว่ากำหนดให้ความสูงของคนกลุ่มหนึ่งน้องขีดคำว่าการแจกแจงปกติ การแจกแจงปกติแสดงว่าเป็นโค้งข้อมูลใช่ไหมข้อนี้เป็นโค้งข้อมูลหรือโค้งมาตรฐานน้องมาดูคำนี้ถ้ามีคนสูง ถ้ามีคนสูงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนและหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอยู่ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับข้อนี้นะเรามาตีความหมายตรงนี้ก่อน พี่วาดโค้งข้อมูลมาอันหนึ่ง ตรงกลางเนี่ยเป็น x bar โจทย์ไม่ได้ให้มานะ แล้วมันบอกว่าถ้ามีคนสูงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนเนี่ยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม แสดงว่าคนนี้ไอ้คนที่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะมันแพ้คนมาตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ มันแพ้คนมาตั้ง แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันต้องอยู่ด้านซ้ายแน่ๆทันไหม ตรงเนี้ยตรงเนี้ย มันต้องเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าในอยู่ตรงนี้ แล้วมันแพ้คนเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปวาดอีกหน้าหนึ่ง มาดูกัน ใหม่นะ แบบนี้โอเค ตรงกลางเนี่ยเป็น x bar เราไม่รู้ใช่ไหมเพราะโจทย์ไม่ได้บอกมา มันบอกว่าคนที่สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซน มันแพ้คนมาตั้ง แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โซนเนี้ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยคิดเป็น แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เพราะโจทย์ให้มา แต่พี่บอกว่าถ้าโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์มาเนี่ยให้น้องรีบวัดจากกึ่งกลางถ้าพี่วัดจากกึ่งกลางนะเอาใครไปลบเอาครึ่งหนึ่งไปลบอะเอาห้าอะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปลบถ้าเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปลบเนี่ย ห้าสิบไปลบกับ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม มันจะได้ สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ฟังทันใช่ไหม แล้วน้องก็ไปดูว่าพื้นที่ที่เป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคิดเป็นค่า z เท่าไหร่แต่อย่าลืมนะฝั่งซ้าย z ต้องทำไม z ต้องติดลบอ่ะน้องไปดูเลย พื้นที่ที่เป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งสาม z มันเป็นหนึ่งใช่ไหมแต่อยู่ฝั่งซ้าย z ต้องเป็นลบหนึ่ง เคลียร์นะคะแสดงว่าไอ้คนที่มันสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนเนี่ยมันจะมีค่า z เป็นลบหนึ่ง ต่อนะ และมันบอกว่าคนที่สูง สูงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเนี่ยมีอยู่แค่เท่าไหร่ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไอ้คนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันแพ้คนมาเท่าไหร่แพ้คนมาแค่ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือฝั่งขวาแน่ๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะไอเนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบห้า มันแพ้คนมาเท่าไหร่นะ มันแพ้คนมาเท่าไหร่ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่โจทย์ให้มา ถ้ามันให้เปอร์เซ็นต์หรือพื้นที่ที่วัดจากริมมาเนี่ยให้น้องรีบเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลบเพราะพื้นที่จะวัดจากกึ่งกลางเสมอตรงนี้เลย หาสีฟ้าๆเลยอ่ะ พี่โยงมาแบบนี้นะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลบกับ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่ได้เนี่ยมันจะเป็น สามสิบสี่ ค่ะ จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ น้องสังเกตไหมพื้นที่สีเขียวก็เป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ พื้นที่สีฟ้าก็เป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสองข้างเนี่ยมันแบ่งอย่างละครึ่งมันแบ่งแบบสมมาตรกัน x bar ทำเหมือนเดิมเลยจับหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกกันแล้วก็หารสองได้เลยเพราะมันแบ่งพื้นที่อย่างละเท่ากันมันต้องแบ่งพื้นที่เท่ากันด้วยนะแบ่งเป็น สามสิบสี่จุดหนึ่งสาม กับ สามสิบสี่จุดหนึ่งสาม เนี่ย x bar จะอยู่กึ่งกลางพอดี x bar เนี่ยมันจะเกิดจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ บวกหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วหารใครคะหารสอง สามร้อยสิบค่ะหารสอง ได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สรุปนะ x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ฟังต่อนะคะ ต่อมา น้องมาดูโจทย์ถามสัมประสิทธิ์การแปรผัน น้องว่าดูดูตามพี่นะ ไอคนที่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ย z มันติดลบหนึ่งแสดงว่าไอคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า z ต้องเป็นหนึ่งเพราะพื้นที่ที่มันแบ่งเนี่ยเท่ากัน มองไหมพื้นที่ที่มันแบ่งเนี่ยเท่ากัน ไอคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ย z ต้องเป็นหนึ่ง งั้นพี่เริ่มจาก z ที่เป็นค่าบวกนะ จริงๆจะเริ่มจากลบก็ได้ แต่พี่ไม่ชอบที่มันติดลบ z เนี่ยมันจะเท่ากับ x อันนี้คือพี่กำลังทำอะไรอยู่กำลังหา เอส ดี อยู่ z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วน เอส ดี z เนี่ยน้องได้หนึ่ง z เป็นหนึ่งนะนึงนะ z เป็นหนึ่ง x เนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบห้า x bar น้องหามาแล้วเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอส ดี เป็นเลขอะไร เอส ดี เนี่ย เอส ดี เราจะหาถูกไหมโอเคเอา เอส ดี ไขว้ไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าลบหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหลือใครเหลือสิบ น้องคะได้ เอส ดี มาแล้วเป็นสิบ x bar เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าข้อนี้โจทย์ถามสัมประสิทธิ์การแปรผัน สัมประสิทธิ์การแปรผันเนี่ยมันคือ เอส ดี ส่วนใคร เอส ดี ส่วนด้วย x bar เอส ดี นะคะ ส่วนด้วย x bar ซึ่ง เอส ดี เนี่ยมันเป็นสิบ x bar เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเอาใครตัดได้ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้าข้อนี้น้องต้องตอบสองส่วนสามสิบเอ็ด เคลียร์นะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในเรื่องถัดไปในคลิปนี้นะครับที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องค่า z หรือค่ามาตรฐานซึ่งค่ามาตรฐานเนี่ยสูตรที่น้องต้องจำคือ z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วน เอส ดี อ่านไหมต้องจำสูตรนี้ให้ได้ต่อมา โค้งข้อมูลหรือโค้งมาตรฐาน keyword คือการแจกแจงปกติใช่ไหม pattern ที่น้องต้องจำนะมันจะไล่ x ไป z z ไปพื้นที่พื้นที่แปลงไปเปอร์เซ็นต์ น้องต้องจำ pattern นี้ให้ได้ส่วนถ้าเป็นโค้งข้อมูลหรือโค้งมาตรฐานเนี่ยตรงกลางมันจะมีสามค่าที่เท่ากันคือ x bar me mo เท่ากันหมดนะน้องจำให้ดีแล้วถ้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแบ่งอย่างละครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ถ้าพื้นที่เนี่ยมันแบ่งอย่างละครึ่งให้น้องจับ ข้อมูลเนี่ยบวกกันและหารสองมันคือตรงกลางมันคือ x bar ได้เลยอันนี้สำคัญมากโอเคนะครับ